สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา แกะกล่อง ipod touch กัน นะครับ ก็จะมีรุ่น 32 กิกนะครับ <laughs> เนี่ยแกะข้างบนคลิก นะครับ คือ นี่ครับ ก็ มีตัวเครื่องครับ จะดูว่าในกล่องมีอะไรบ้าง โอ้ สติ๊กเกอร์ น่าเสียดายจริงๆครับ รุ่นนี้ไม่ได้แถมผ้าเช็ดหน้าจอ <laughs> แย่ นะครับ โดยรุ่นก่อนนี่จะแถมแบบนี้มานะ แล้วก็ กล่องก็จะ มนกว่านะครับรุ่นเก่า เอ้ย รุ่นใหม่ก็จะมนกว่า เล็กกว่า แกะตรงนี้นะ ดึง วับ ขั้นเทพ งัดงัด ตึ๊ด มันดึงไม่ออก เอาไป แกะของมันวะเนี่ย What อ๋อ มันดึงอย่างนี้ครับ โอ้ สุดยอด very good ว้าว เงา มีกล้องด้วยนะครับ กล้องหลัง 700,000 พิกเซล กล้องหน้า 300,000 วาย อันนี้รุ่นเก่านะครับ แล้วตัวนี้ก็ปุ่มกด เปิดปิดเครื่องก็จะอยู่ด้านเดียวกับ iPhone แล้วนะครับ เนี่ย อยู่ด้านเดียวกับ iPhone แล้วนะครับ แต่ว่าหูฟังยังอยู่ด้านล่างอยู่นะครับ แล้วก็ใน iPod รุ่นนี้ก็จะสามารถ คุยพวก Skype ได้เลยนะครับ เพราะว่ามีไมค์อยู่แล้ว แค่นี้นะครับ